ปัจเจกพุทธสาวังชยชยามเหสุโรอโรหรินเทวาสสิริมโตอายังมารัสจปาปิยตถาสุปันนคณามเหสิโน
โอปัทวิยังปริภารโตสุขสปติสัพพทาปุริมาทิสังทตระโรเทวา มหาเทวาจันโทจตุริโยจะอินโทจะพรหมโนจา เสยติคันพิตตุ
ไม่มีที่ประทับไม่มีที่สถิตหรือมีก็ไม่สมบูรณ์แบบนะครับถือว่าวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะ
ประวัติมาขึ้นป้ายตรงนี้ให้คนได้มาสักการะ บูชาด้วยเหตุด้วยผล เพื่อทุกคนได้มาแล้วได้รู้เรื่อง ความเป็นมาของน้ำตกเจ็ดสาวน้อยของท่านผอ.และก็ท่านหัวหน้าอุทยานเจ็ดสาวน้อยท่านนายอำเภอ และคณะ ศิษยานุศิษย์สายบุญทุกคนทุกท่านสมาชิกสภาตำบลอำเภอจังหวัดก็ตาม ทีมท่านผู้ใหญ่บ้านนายกอบต รวมทั้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในการพัฒนาเชิงการท่องเที่ยวและสำนัก บริหารต่างๆร่วม
นะครับ แล้วก็เก็บเก็บถ้วยข้าวที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ กลับด้วยนะครับ